เอาละค่ะคุณผู้ฟังเรามาตามกันกับประเด็นเรื่องของแบงก์ชาติกันก่อนนะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้ค่ะเมื่อวานนี้ทางธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยนะคะได้ออกมาตอบปมประเด็นเรื่องของปัญหาเงินเฟ้อที่ติดลบนะคะว่าทำไมถึงไม่มีการลดดอกเบี้ยแล้วก็มีการแจกแจงนะคะประเด็นต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของอัตราดอกเบี้ยว่าการปรับขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมันเป็นไปแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะคืออยู่ที่ สองจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าพอดีอยู่แล้วแล้วก็สมดุลและเป็นกลางอีกด้วยไม่ได้เป็นตัวฉุดรั้งเศรษฐกิจแต่อย่างใดนะคะโดยเมื่อวานคุณผู้ฟัง คุณปิตินะคะติสยทัศน์ค่ะผู้ช่วยผู้ว่าการสายนโยบายการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยและก็เป็นเลขานุการคณะกรรมการนโยบายการเงินค่ะหรือว่ากนง.ได้กล่าวในงาน บี โอ ที Policy Briefing นะคะได้เปิดแนวคิดค่ะเกี่ยวกับนโยบายของแบงก์ชาติถึงนโยบายการเงินว่าดอกเบี้ยนโยบายตอนนี้เนี่ยสูงไปหรือไม่ในขณะที่เศรษฐกิจนะคะก็ขยายตัวช้าแล้วก็เงินเฟ้อติดลบซึ่งธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นก็เข้าใจและเห็นใจหลายคนเนี่ยเจอเศรษฐกิจไม่ดีมีปัญหาปากท้องธนาคารแห่งประเทศไทยและกนง.เองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจแต่ว่ามันเกิดมาจากปัญหาเชิงโครงสร้างเศรษฐกิจฟื้นตัวไม่ทั่วถึงนโยบายการเงินแก้ไม่ได้ง่ายๆหลายอย่างมันต้องใช้ยาและก็การรักษาที่ตรงต้นตอของปัญหาซึ่งการลดดอกเบี้ยนั้นมีความเสี่ยงไม่ใช่แค่เงินเฟ้อแต่ว่าอาจจะมีปัญหายากเกินแก้เช่นการก่อหนี้เกินตัวรวมทั้งการแสวงหาผลตอบแทนที่สูงค่ะส่วนการที่เงินเฟ้อในติดลบนะคะแต่ว่าทำไมไม่ลดดอกเบี้ยสาเหตุก็คือมาจากปัจจัยเฉพาะที่มันไม่ยั่งยืนค่ะแล้วก็การลดดอกเบี้ยที่ไม่สะท้อนกำลังซื้อเพราะเงินเฟ้อเนี่ยลดลงจากปัญหาอุปทานการผลิตที่คลี่คลายลงในบางสินค้าก็ประเมินว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันจะติดลบยาวนะคะไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์นี้และจะค่อยๆเพิ่มขึ้นค่ะอยู่ที่ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอยู่ในกรอบภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่แหละโดยธนาคารแห่งประเทศไทยก็รับฟังนะคะจากทุกภาคส่วนจากรัฐบาลกระทรวงการคลังนายกรัฐมนตรีและนักวิเคราะห์นะคะที่ให้มุมมองที่มีประโยชน์ซึ่งมันก็มีหลายปัจจัยที่ต้องคำนึงถึงนะคะทั้งระยะสั้นและก็ระยะยาวก็ทบทวนเสมอค่ะว่ามีจุดยืนสอดคล้องอย่างที่ควรจะเป็นหรือไม่พร้อมกับยืนยันด้วยนะคะว่าจะไม่มีการประชุมกนง.นัดพิเศษค่ะว่าเป็นเพราะตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นปกติแล้วตลาดการเงินก็ทำงานปกติไม่มีเหตุผลอะไรที่จะเรียกการประชุมกนง.นัดพิเศษ คุณปิติยังบอกอีกนะคะผู้ฟังว่ายังไงก็ตามเนี่ยกนง.พร้อมนะคะที่จะปรับนโยบายการเงินให้สอดคล้องกันกับสถานการณ์ทางเศรษฐกิจนะคะก็ไม่ได้มีการยึดนโยบายจนไม่มีการปรับเปลี่ยนซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยการปรับขึ้นดอกเบี้ยก็เป็นไปอย่างค่อยเป็นค่อยไปสะท้อนการชั่งน้ำหนักและพิจารณาปัจจัยทั้งหมดทั้งในระยะสั้นและก็ระยะยาวด้วยจุดยืนค่ะที่กนง.เนี่ยอยากให้มีในภาวะการเงินปัจจุบันก็คืออยากให้มีการสมดุลและเป็นกลางไม่ฉุดรั้งเศรษฐกิจซึ่งข้อมูลตอนนี้เนี่ยนะคะที่ชัดเลยเนี่ยก็คือแนวโน้มการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยค่ะยังไปต่อแต่สิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปีก่อนเนี่ย และมันอาจจะผิดคาด ก็คือปัญหาเชิงโครงสร้างค่ะ ที่สร้างข้อจำกัดที่เศรษฐกิจเนี่ยมากกว่าที่คิด ซึ่งก็ต้องกลับมาดูว่ามันกระทบกับแนวโน้มเศรษฐกิจยังไง ซึ่งกนง.นะคะจะเอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมาพิจารณาค่ะว่ามีนัยยะมากน้อยแค่ไหน ก็อยากให้เข้าใจว่านโยบายการเงินนั้นไม่ได้มีอะไรที่มันถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะมีหลายปัจจัยนะคะที่ต้องคำนึงถึงทั้งในระยะสั้นและก็ระยะยาวค่ะ ส่วนกรณีนะคะที่มีคำถามออกมาว่าภาพรวมเศรษฐกิจของไทยเนี่ยเงินเฟ้อที่ออกมามันไม่ตรงกับที่คาด สะท้อนว่าการดำเนินนโยบายการเงินมาผิดทางหรือไม่ อันนี้คุณปิติก็บอกเลยบอกว่าไม่ค่ะ เพราะว่ากนง.นั้นมองว่าระดับดอกเบี้ยปัจจุบันเนี่ยสามารถรับมือกับความเสี่ยงและความไม่แน่นอนทั้งในด้านบวกและด้านลบได้ โดยเฉพาะการดำเนินนโยบาย สอง ครั้งล่าสุดนะคะที่ขึ้นดอกเบี้ยมาอยู่ที่ระดับ สองจุดสองห้า ถึง สองจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ แม้ว่าการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตนั้นนะคะจะมาช้าหรือเร็ว หรือว่าเศรษฐกิจมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญ อัตราดอกเบี้ยดังกล่าวนั้นก็จะสามารถรองรับความเสี่ยงได้ทั้งสองกรณี และก็มองว่านโยบายการเงินนั้นเป็นพระรองนะคะมากกว่าพระเอก การขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมาอยู่ที่ระดับ สองจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ จึงถือว่าเป็นจุดที่พอดีแล้ว หากเทียบกันกับต่างประเทศ ที่จำเป็นต้องขึ้นดอกเบี้ยไปเกินกว่าจุดที่เป็นกลางของระบบเศรษฐกิจ เช่นการขึ้นดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดที่ระดับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่อัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงเนี่ยอยู่ที่เพียง สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น โดยหวังให้นโยบายการเงินเนี่ยมันฉุดรั้งเศรษฐกิจและดึงเงินเฟ้อให้ลงมา ด้านของคุณสุวรรณีนะคะ เจษฎาศักดิ์ค่ะ ผู้ช่วยผู้ว่าการสายกำกับสถาบันการเงินธนาคารแห่งประเทศไทย ก็มีการพูดถึงกรณีที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยให้ความเห็นว่าดอกเบี้ยไทยเนี่ยมันสูงเกินไป แล้วก็กำไรธนาคารพาณิชย์เนี่ยสูง ท่ามกลางความเดือดร้อนของประชาชน ว่าประเด็นนี้นะคะ ธนาคารแห่งประเทศไทยจะต้องพูดคุยหารือกับธนาคารพาณิชย์อย่างใกล้ชิดมากยิ่งขึ้น ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีการคุยกันตลอด และต้องคุยกันมากยิ่งขึ้น เพื่อดูแลลูกหนี้ให้มากกว่านี้ และต้องทำให้ธนาคารเนี่ยทำมากกว่านี้ เช่นดูแลคนกลุ่มเปราะบาง หรือว่าคนกลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากเงินกู้ เป็นคนละกลุ่มกันกับเงินฝาก ซึ่งทั้งนี้เรื่องของกำไรธนาคารพาณิชย์เองเนี่ยก็มองว่ามันเป็นกลไกตลาดค่ะ ซึ่งก็ยอมรับว่าที่ผ่านมาการส่งผ่านดอกเบี้ยเงินฝากเนี่ยน้อย โดยเฉพาะกับดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยหลายธนาคารเริ่มขยับเงินฝากเนี่ยมากขึ้น ทั้งเงินฝากประจำแล้วก็เงินฝากออมทรัพย์ดิจิทัล โดยรายได้ดอกเบี้ยสุทธินะคะในช่วง เก้า เดือนเนี่ยอยู่ที่ สองจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ คือสูงขึ้นก่อนโควิด แต่ว่าก็ยังไม่ได้สะท้อนค่าใช้จ่ายอีกหลายรายการในการประกอบธุรกิจค่ะ ก็ทำให้ต้องเข้าไปดูละว่ามีการทำอะไรที่มันไม่มีประสิทธิภาพในการดำเนินธุรกิจไหม ซึ่งก็จะสามารถปรับลดส่วนต่างตรงนี้ได้หรือไม่ โดยทางธนาคารแห่งประเทศไทยเองก็สนับสนุนค่ะ ให้ธนาคารพาณิชย์นั้นเก็บดอกเบี้ยตามความเสี่ยงของลูกค้า ซึ่งส่วนนี้ลูกค้าก็สามารถที่จะเปิดเผยข้อมูลเพื่อประกอบการพิจารณาสินเชื่อได้ รวมทั้งจะเร่งสร้างการแข่งขันเนี่ยได้มากขึ้นด้วย ทีนี้มาดูค่ะคุณผู้ฟังมาดูทางด้านของคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเมื่อวานนี้ออกมาพูดถึงกรณีที่มีกระแสข่าวนะคะว่าคณะกรรมการนโยบายโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยที่มีท่านนายกนะคะเป็นประธานเตรียมประชุมเพื่อพิจารณายุติการออกพระราชบัญญัติกู้เงิน ห้าแสนล้านบาทเพื่อใช้ในโครงการและหันมาใช้งบประมาณปี หกแปด กันแทนและลดวงเงินเหลือแค่เพียง สามแสนล้านบาทนั้นเรื่องนี้นะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยยืนยันเลยนะคะผู้ฟังว่าไม่เป็นความจริงค่ะโดยรัฐบาลยังมีความพยายามที่จะออกพรบกู้เงิน ห้าแสนล้านบาทอยู่เพื่อที่จะเดินหน้าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตต่อไป ส่วนการประชุมคณะกรรมการนะคะก็จะมีขึ้นภายในสัปดาห์นี้โดยได้เห็นข่าวแล้วยืนยันว่าไม่เป็นความจริงข่าวที่ออกมาไม่ได้ประชุมกับพวกตนแน่และก็ภายในสัปดาห์นี้จะมีการประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่ส่วนจะเป็นวันไหนเนี่ยจะแจ้งอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งทั้งนี้นะคะผู้ฟังคะกับกระแสข่าวเรื่องของคณะกรรมการนโยบายโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยเตรียมพิจารณายุติการออกพรบเพื่อกู้เงิน ห้าแสนล้านบาทและหันไปใช้งบประมาณปี หกแปด แทนเกิดขึ้นหลังจากที่คณะกรรมการกฤษฎีกาค่ะได้ส่งความเห็นตอบกลับมายังกระทรวงการคลังซึ่งประเด็นสำคัญในหนังสือตอบกลับความเห็นของกฤษฎีกาเนี่ยก็คือต้องเป็นไปตามเงื่อนไขของพรบวินัยการเงินการคลังของรัฐนะคะปี หกหนึ่ง ในมาตรา ห้าสิบสาม และมาตรา ห้าสิบเจ็ด รวมไปถึงมาตรา หก มาตรา เจ็ด และมาตรา เก้า ค่ะซึ่งต้องมีความจำเป็นในการดำเนินการโดยเร่งด่วนและต่อเนื่องเพื่อแก้ไขปัญหาวิกฤตของประเทศโดยไม่อาจตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปีได้ทันซึ่งข้อสังเกตนี้นะคะหลายฝ่ายเองก็มองว่ามันจะเป็นเงื่อนไขสำคัญที่จะปิดประตูไม่ให้รัฐบาลเดินหน้าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตได้แต่ว่าไงก็ตามเนี่ยนะคะคุณจุลพันธ์เองก็ยังยืนยันนะคะว่าโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตนั้นจะเดินหน้าตามกรอบเวลาเดิมค่ะก็คือในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะตอนนี้ก็ยังไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องเลื่อนกันออกไปและก็ปรากฏว่าวันนี้คุณผู้ฟังคะก็มีข่าวกันออกมาแล้วค่ะว่าทางคุณภูมิธรรมเวชยะเวชยชัยนะคะรองนายกรัฐมนตรีเนี่ยวันนี้จะนั่งหัวโต๊ะนะคะเพื่อหารือในบอร์ดเงินดิจิทัลวันนี้เพื่อเคลียร์คำตอบนะคะเกี่ยวกับประเด็นที่ทางกฤษฎีกาได้ตอบมาในปมประเด็นเรื่องของพรบกู้เงิน ห้าแสนล้านค่ะวันนี้คุณภูมิธรรมจะลุยพรบกู้ ห้าแสนล้านนะคะนั่งหัวโต๊ะนะคะประชุมแทนท่านนายกรัฐมนตรีละค่ะคุณผู้ฟัง